ขึ้นแฮชแท็กใน Twitter ของไทย
สมรสเท่าเทียมไม่เคยเข้าใจคนที่แอนตี้เลยใครอยากทำอะไรเนี่ยเขาควรได้ทำ
ก็มนุษย์เหมือนกันอาจจะไม่รู้ว่ารายละเอียดในชีวิตเขามีอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
สวัสดีค่ะลิตเติ้ลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเจอกันทุกวันเสาร์เหมือนเดิมเนาะค่ะ
สวัสดีครับพี่นา
วันนี้คุยเรื่องที่แบบลิตเติ้ลคันปาก
สมรสเท่าเทียม
ขึ้นแฮชแท็กใน Twitter ของไทยเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวพี่นาขออนุญาตอ่านข่าวสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวแต่เชื่อว่าทุกคนตามข่าวเอางี้สรุปให้ฟัง คือกระแสแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยที่มาของคดีที่มีคู่รักซึ่งเป็นเพศหญิงคู่หนึ่งเนี่ยไปร้อง ต่อศาลจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะจดทะเบียนสมรส แต่ว่าถูกนายทะเบียนปฏิเสธ ไม่ให้จดเพราะว่า
เพราะว่าอะไรพี่นะ
ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันไม่ได้
มันขัดต่อกฎหมาย
กฎหมายเพราะในกฎหมายเขียนว่าต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ถึงจะเป็นคู่สมรสได้
ถูกต้องเขาก็เลยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าไอ้กฎหมายที่ว่าเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อ่าฮะ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพราะว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญ
อ่า
ปกติเนี่ยรัฐธรรมนูญก็จะเป็นกรอบใช่ไหมแล้วก็กฎหมายที่ออกมาจะเป็นกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นกฎหมายลูก ซึ่งกฎหมายลูกเนี่ยจะต้องไปในทางเดียวกันกับกรอบกฎหมายใหญ่ก็คือรัฐธรรมนูญ
อืม
ทีนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันใช่ปะกว้างๆอ่ะ
ใช่
แต่พอไปถึงกฎหมายลูกเนี่ยทำไม
บางคนแต่งงานได้บางคนแต่งไม่ได้
มันถึงไม่เท่าเทียม เพราะฉันเป็นผู้หญิงฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมฉันจะแต่งกับผู้หญิงไม่ได้อะไรเงี้ย่
เออ ใช
เขาก็บอกว่าในกฎหมายลูกเนี่ยทำไมไม่เขียนว่า บุคคลสองคนแต่งงานกันทำไมต้องเขียนเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
อันนี้คือคร่าวๆซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏว่าที่กลายเป็นประเด็นเนี่ยเพราะว่ามีคำวินิจฉัย บอกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้คู่รักคู่หญิงแต่งงานไม่ได้เนี่ยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เหรอไม่ขัดเหรอพี่นะ
ใช่คนก็ถามว่าแต่เอ๊ะในรัฐธรรมนูญบอกว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนมีความเท่าเทียมกัน
เออ
แล้วถ้ามันเท่าเทียมกันแล้วทำไมเราทำผู้หญิงสองคนถึงทำเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้
เออแต่เขาก็ตัดสินไปแล้วว่าไม่ขัดใช่ไหม
คือท่านวินิจฉัย
อ่า
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ มาตรานี้รับรองการสมรสเฉพาะชายและหญิงเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกัน ว่า เอ๊ะ ตกลง มันเท่าเทียมหรือเปล่า มันก็เลยเป็นที่มาของแฮชแท็กสมรสเท่าเทียม แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่เราจะพูดถึงความเห็นเรา
อืม
สองคนไม่เกี่ยวกับเรื่องคำวินิจฉัย <laughs> เราวันนี้เราจะคุยกันเพราะว่าก็ชวนลิตเติ้ลคุยบอกคุยเรื่องนี้ไหมเพราะว่า ลิตเติ้ลก็น่าจะมีความเห็นเรื่องนี้เยอะ ส่วนพี่ก็มีประสบการณ์ในการไปทำประเด็นพวกนี้ในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ไต้หวัน ซึ่งเป็นประเทศแรกพูดประเทศไม่ได้
โดน
ตบปาก
จีนโกรธนะพี่นะ
ไต้หวัน คือถ้าเรายึดนโยบายจีนเดียวห้ามพูดคำว่าประเทศไต้หวันขออภัยค่ะ
แล้วเราต้องบอกเลยเป็นสถานที่แรกเหรอ
เป็นสถานที่แรก <laughs> เวลาเราเขียนสคริปต์เราต้องระวังมากเป็นจุดแรกเป็นสถานที่แรก
ในเอเชีย
ในเอเชียที่รับรองการสมรสของคนเพศเดียวกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาก็ต่อสู้กันมานาน แต่ว่าก็ไม่เฉพาะไต้หวันนะตอนนี้ก็มีอย่างน้อย30ประเทศทั่วโลกแล้วที่เปิด
อืม
ให้คู่รักเพศเดียวกันสมรสกันได้
แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในยุโรป
เนเธอร์แลนด์ที่ liberal สุดๆอ่ะอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยโอ้ทุกอย่างที่มันเป็นข้อถกเถียงทางด้านศีลธรรมเนี่ยเขา legalize หรือทำให้ถูกกฎหมายหมดเลย
ใช่ใช่
ทั้งโสเภณีทั้ง
กัญชาด้วย
กัญชาโอ้ถ้าไปเนเธอร์แลนด์จะรู้สึกว่าโอ้เราแบบว่า
เขาก็อาจจะมองมาแล้วก็ยังมองว่าทำไมเรายังเถียงกันเรื่องนี้อยู่
ก็มันต่างกันมากใช่ไหมอย่างในยุโรปก็จะมีเนเธอร์แลนด์มีเบลเยียมสเปนอเมริกาเหนือก็แคนาดาก็ทำไปแล้วนอร์เวย์สวีเดนนี่ไปแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ฝรั่งเศสก็ใช่ฟินแลนด์ก็ใช่ สหรัฐก็มีในบางรัฐนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยปรากฏว่ามีหลายประเทศซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเขาก็ legalize สมรสเพศเดียวกันด้วยอย่างเช่นคอสตาริกา
อ่า
คอสตาริกานี่เป็นประเทศที่น่าสนใจมากนะนอกเรื่องนิดหนึ่งพี่เคยไปเมื่อ20กว่าปีก่อน แล้วมันเหมือนเมืองไทยมากเลย
คอสตาริกาอยู่แคริบเบียนใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่อเมริกากลางแต่ว่ามันอยู่เส้นศูนย์สูตรแค่ตำแหน่งเดียวกับคล้ายๆกับไทยอ่ะ
อ่า
ก็คืออเมริกากลางก็จะสมมติสหรัฐเสร็จแล้วก็เป็นเม็กซิโกปานามานิการากัวกัวเตมาลาคอสตาริกาแถวๆนั้นน่ะแล้วก็คอสตาริกาเนี่ยหลังๆเป็นประเทศที่ถูกจับตามองมากเพราะว่าเขา eco-friendly มากคือ
อืม
สนับสนุนเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เปิดกว้างในเรื่องของเพศมาก วันหลังเราไปเที่ยวกัน
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างให้30ประเทศรวมถึงสถานที่หนึ่งก็คือไต้หวัน ทีนี้ก่อนจะไปไต้หวันเนี่ยต้องถามลิตเติ้ลก่อนพอพี่บอกว่าเราคุยเรื่องนี้กันอะลิตเติ้ลคิดยังไง
หนูอะไม่เคยเข้าใจคนที่ anti เลย ว่าทำไมถึง anti เพราะว่ามองว่ามันเป็นกฎหมายที่มันพอมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือว่าไม่ได้กระทบสิทธิ์ของใครขึ้นมาเลย มันแค่เป็นการเพิ่มสิทธิ์ให้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาควรจะมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือง่ายๆเลยพี่นา คือใครอยากทำอะไรเนี่ยเขาควรได้ทำตามสิ่งนั้น
ตราบใดที่ไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นแปลว่าถ้าเกิดเรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วยเนี่ยลิตเติ้ลก็อาจจะถามพี่ว่าแล้วพี่นาเดือดร้อนอะไรอ่ะ
ใช่ ใช
ผมไป่ละเมิดสิทธิพี่นาเหรอถ้าเกิดผมจะแต่งงานกับแฟนผมเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนถึงยังแอนตี้อยู่
แล้วทำไมคนถึงแอนตี้
ก็เท่าที่อ่านมามันก็จะมีกังวลว่ามันจะไปทำลายศีลธรรมอันดีงามของประเทศหรือว่ากังวลว่าถ้าคู่รักเพศเดียวกันแต่งงานแล้วรับบุตรมาเลี้ยงลูกที่โตมาจะเป็น LGBT หรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะพี่นา
ที่ลิตเติ้ลบอกว่าไม่เข้าใจว่ามันไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ใครเนี่ย ทำไมคนถึงไม่เห็นด้วยทำไมคนถึงเดือดร้อนมันมีประเด็นหนึ่งที่คนพูดเขาถามกลับว่า
อืม
แล้วทำไมต้องแต่งงานกันน่ะ สังคมไทยก็เปิดกว้างอยู่แล้วสมมติลิตเติ้ลจะมีแฟนน่ะ ก็ไม่เคยว่าอะไรพี่ก็ไม่เคยว่าอะไรลิตเติ้ล
อืมอืม
แล้วทำไมต้องแต่งงานกันด้วยก็อยู่เฉยๆด้วยกันก็ได้ทำไมต้องทำให้มัน แบบถูกกฎหมายอ่ะ
คือ ต้องแยกระหว่างแต่งงานที่เป็นพิธีกรรมประเพณีกับแต่งงานในทางกฎหมาย
ซึ่งประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ไต้หวันเนี่ยที่พี่อยากจะเล่าเนี่ย
ใช่
ที่คนก็ถามว่า สังคมไทยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับชายจะอยู่กับชายหญิงจะอยู่กับหญิงไม่เคยเป็นประเทศที่เปิดกว้างมากที่สุดในเอเชียด้วยมั้ง
หรือจะแต่งงานแบบจัดงานเลี้ยง
ก็ได้
ทั้งหมู่บ้านก็แต่งไป
แต่ไม่เห็นต้องจดทะเบียนเลยทำไมต้องจดทะเบียน
เพราะว่ามันมีเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วก็สิทธิในทางกฎหมายอย่างเช่น เรื่องเงินนะพี่นาสมมุติว่าแบบถ้าเรามีมรดกมีทรัพย์สินอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะถ้าเขาเสียชีวิตไปเขาอาจจะอยากมอบต่อให้คู่รัก แต่ว่าถ้าเขาแต่งงานกันไม่ได้เขาก็มอบให้ไม่ได้ หรือสิทธิ์ในการ ดูแลรักษาพยาบาลอย่างเช่นสมมุติคู่รักเราเกิดโคม่าแล้วหมอต้องแบบต้องเซ็นว่าจะผ่าตัดด่วนแล้วสมมติว่าพ่อแม่เขาตายหมดแล้วเขาไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเหลือแค่เราที่เป็นคู่รักกับเขาแต่ว่าเราเซ็นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้แต่งงาน รวมไปถึงแบบสิทธิ์เล็กๆน้อยๆเช่นแบบสวัสดิการของข้าราชการค่ารักษาพยาบาลค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าการทำให้ถูกกฎหมายก็คือสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ แบบ เป็นคู่สามีภรรยาเนี่ย มันคนละส่วนกับเรื่องของการได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ด้วยกันมันได้อยู่อยู่แล้วแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือ ผู้ชายผู้หญิงที่เขาแต่งงานกันเนี่ยเขามีแบบนั้นแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่มี
ซึ่งพี่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่แสดงอาการเขาเรียกว่า
หัวร้อน
หัวร้อนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ พิจารณาถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเอาอย่างที่พี่บอกเนี่ยก็เห็นอยู่ด้วยกันมา10-20 ปีแล้วทำไมอยู่ๆอยากจะเดินไปจดทะเบียนกันไม่เห็นต้องจดเลยก็อยู่ด้วยกันไปสิอะไรเงี้ย
เออ มันต่างกันยังไงอย่างนั้นอะ
มันต่างกันยังไงซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันเป็นที่มาของการออกกฎหมายในไต้หวัน ซึ่งเป็นที่แรก <laughs> ที่แรกในเอเชียที่ให้ เพศเดียวกันสมรสกันได้ ตอนที่ไปทำเรื่องนี้นะลิตเติ้ล ก็ไปสัมภาษณ์คนเยอะ คนหนึ่งก็คือเจก็เป็นหัวหอกในการรณรงค์ผลักดันกฎหมายนี้จนสำเร็จ แล้วเขาเล่าให้พี่ฟังว่าก็ที่ไต้หวันก็ต่อสู้กันมานานแต่ว่าที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการต่อสู้ สมรสเพศเดียวกันในไต้หวันเนี่ยเกิดขึ้น หลังจากมีกรณีนี้ มันมีคู่รักคู่หนึ่งเป็นคู่เกย์ แฟนเป็นคนไต้หวันแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นฝรั่งเศสเป็นศาสตราจารย์เลยนะ ปรากฏว่าคนไต้หวันเนี่ยซึ่งเป็นแฟนเนี่ย เป็นมะเร็ง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเหมือนกับตัดสินใจเรื่องของการรักษาพยาบาลอะไรได้แล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายรับรองการแต่งงานของเพศเดียวกัน ปรากฏว่า เขาก็ ไม่สามารถเซ็นเอกสารทางการแพทย์อะไรให้กับคู่ชีวิตต้องเรียกเป็นคู่ชีวิตเลยเพราะเขาอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้เลยจนกระทั่ง เรื่องเกิดขึ้นเมื่อปี 2016 แล้วก็คนฝรั่งเศสคนนี้ก็เครียดมากกระโดด ตึกฆ่าตัวตาย
โห
เพราะว่าเขา frustrate อะคือเขาอึดอัดคับข้องใจที่เขาไม่ได้อยู่ใน สถานะที่จะช่วยเหลือคู่ชีวิตเขาได้เลยเราไม่เรียกเป็นแฟนนะเราเรียกเป็นคู่ชีวิตเขาอยู่กันมา 20-30 ปี เพราะงั้นเขาก็ตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความยุ่งยากทางกฎหมายเพราะว่าคนที่อยู่ ก็ไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของทรัพย์สมบัติที่หามาด้วยกัน
อืม
30 กว่าปีที่อยู่ด้วยกันมีสมบัติครอบครองร่วมกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ เขาบอกเคสนั้นเนี่ยกลายเป็นแรงขับเคลื่อนครั้งใหญ่ ที่ทำให้สังคมไต้หวันเนี่ยหันมา คิดเรื่องนี้แบบจริงจัง แล้วก็พอดีช่วงนั้นเนี่ยประธานาธิบดีหญิงไช่อิงเหวินก็ ชนะเลือกตั้งด้วยแล้วก็มีแนวคิดเรื่องแบบก้าวหน้าก็เลยสัญญาว่าจะผลักดันกฎหมายนี้แล้วก็สำเร็จเห็นไหมอันนี้มันคือแบบมันอาจจะเป็นรายละเอียดที่สมมติคนที่ไม่ได้รู้ คือถ้าเกิดเราเดินมาเราเห็นแค่ผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงเดินมาก็อาจจะไม่รู้ว่ารายละเอียดในชีวิตเขามีอะไรกันบ้าง
ใช่
พี่คิดว่าคนที่ต่อต้านหรือคนไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคิดไม่ถึง เพราะตอนพี่ไปทำข่าวไต้หวันนะพี่ก็ไม่เก็ตประเด็นนี้ จนกระทั่งเขาอธิบายให้ฟัง
อืม
ว่าเนี่ยความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ว่า คือเราได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า ความยุ่งยากทางด้านกฎหมายมันเกิดขึ้นเยอะมากถ้าคุณไม่สามารถเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายได้
แปลว่าทุกวันนี้คู่รักเพศเดียวกันที่ไต้หวันก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้
ใช่ สมมติพี่อยู่ไต้หวันพี่มีภรรยาเป็นผู้หญิงจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันภรรยาพี่เสียชีวิตพี่ก็มีสิทธิตามกฎหมายในการที่จะจัดการทุกอย่าง ตามกฎหมาย
อ่า
เหมือนแต่ก่อนถ้าเกิดไม่มีกฎหมายเนี่ย พี่ทำอะไรไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่หามาด้วยกันก็ต้องตกเป็นของ เขาเรียกว่าสายตรงกว่าอย่างเช่นหลาน
ญาติ
แม่ญาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็แต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นสะเทือนอารมณ์มากที่สุดเนี่ยคือเรื่องเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอย่างกรณีของศาสตราจารย์ชาวฝรั่งเศสเนี่ย
อ่า อืมอืม เขาคงสิ้นหวังมากเนอะที่ไม่สามารถช่วยคนรักได้เลย
เขาทำอะไรไม่ได้เขา กระโด ดตึกตาย
แล้วหนูอยากรู้ว่าเขาต่อสู้ยังไงพี่นาถึงได้ผ่านให้กฎหมายนี้มันเกิดขึ้นมาได้
คือไต้หวันเนี่ยเขา ก็พยายามผลักดันมานานแล้วล่ะคล้ายๆกับบ้านเราแล้วก็เกิด
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับว่าไต้หวันเป็นสถานที่ <laughs> ที่
มันจะพลั้งปากออกมาเรื่อย
จะบอกว่าที่มีความ liberal เสรีนิยมพอสมควรโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ คนที่ผลักดันเยอะๆเนี่ยคือคนรุ่นใหม่ แล้วไม่เฉพาะ ชายชายแต่ว่าหญิงหญิงด้วยตอนที่พี่ทำเนี่ยกลุ่มที่เป็น หญิงรักหญิงเนี่ยก็แข็งแรงมากเข้มแข็งมากคนรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เป็นเรื่องของหญิงและชายมันเป็นเรื่องของมนุษย์อะเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันแล้วมันเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่ว่าไต้หวันเนี่ยเขามีบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตย
อ่า
มันก็เลยเปิดโอกาสให้มีการถกเถียงเปิดโอกาสให้คนเนี่ยได้แบบไม่ได้คิดเฉพาะแบบในหัวตัวเองฟังคนอื่นดูโลกประเทศอื่นเขาว่ายังไงที่แบบเขายึดในเรื่องของคุณค่า ของความเป็นมนุษย์ในโลกสมัยใหม่ที่มันไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงมันคือมนุษย์เท่ากันเนี่ยเพราะนั้นพี่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ไต้หวันเขาไปได้ก่อนเนี่ยก็คือบรรยากาศที่มันเปิดกว้างในเรื่องของการถกเถียงและการเป็นประชาธิปไตยแล้วรัฐบาลหรือนักการเมืองก็ต้องฟัง
อืม อืม ใช่กำลังจะพูดเลยว่าต่อให้สังคมพูดดังแค่ไหนอะสุดท้ายพอมันไปถึงสภา
ใช่ ใช่แล้ว
มันก็คือถ้าเขาไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เปลี่ยน
พอ ที่นี่มันคือประชาธิปไตยหรือการฟังประชาชนมันคือคำตอบสมมุติว่ามันเกิดขึ้นในประเทศที่แบบเลือกตั้งไปเท่าไหร่ก็ได้
อืมอืม
เข้าสภาฉันไม่เห็นต้องสนใจเลยเพราะว่าเลือกมาเธอก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกฉันอยู่แล้วใช่ไหม
คนจะประท้วงไปก็ไม่สนใจ
เพราะนั้นพอสภาหรือว่าสสหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเขารู้ว่าถ้าเกิดคราวหน้าเขาไม่ทำตามสัญญาเนี่ยนะเขาไม่ได้รับเลือกเนี่ย ไอ้เสียงพวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปสู่อย่างน้อยก็เป็นการถกเถียงในสภาว่าจะเอาหรือไม่เอา
อืมซึ่งมันก็เร็วนะพี่นาถ้าดูจากปี2016
ใช่
มาปัจจุบันก็ไม่กี่ปีเองนะ
เร็วเร็วแล้วก็ ตอนที่กฎหมายผ่านโอ้โหคนออกมาดีใจแบบ แล้วก็ที่พี่ไปสัมภาษณ์เจเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีลูก
อ่า
เขาอะไปให้ผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งตั้งครรภ์ให้โดยเอาสเปิร์มของตัวเอง
เป็นแม่อุ้มบุญ
เป็นแม่อุ้มบุญปรากฏเขามีลูกแฝดแล้วก็เขาต่อสู้เพราะว่าเขากลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเขาเป็นอะไรมาเนี่ย คนที่จะดูแลลูกเขาเนี่ยต้องเป็นคู่ชีวิตเขาสิ
เออใช่
ต้อง ใช่เขาจะวางใจ ได้ยังไงว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง เขาเป็นอะไรไปคนจะดูแลลูกเขาจะเป็นใครเขาอยากให้คู่ชีวิตเขาดูแลเพราะนั้นอันนี้มันเป็นเหตุผลหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของดูแลคู่ชีวิตตอนเจ็บตอนป่วยแล้วเนี่ยก็คือการสร้างครอบครัวถ้าเกิดมีลูกเขาก็อยากให้คู่ชีวิตได้เป็นคนที่ดูแลลูก ก็แต่ละคนก็มีเหตุผลในการผลักดันกฎหมาย ที่แตกต่างกันแต่ว่าในที่สุดก็สำเร็จ
ก็คือง่ายๆเลยว่าผู้ชายผู้หญิงทำอะไรได้ คนอีกกลุ่มก็ควรทำได้เหมือนกัน
ใช่คือเขาบอกว่ามันคำว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ก็มนุษย์เหมือนกันน่ะ
อืมใช่ใช่คนเหมือนคนเหมือนกันอ่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้น ตอนที่เขาถกเถียงไอ้แฮชแท็กนี้ขึ้นเนี่ยมันก็มีคนพูดว่าทำไมเราไม่ใส่แทนที่จะเป็นชายหญิงเป็นบุคคลสองคน แทนที่จะเป็น ชายและหญิง
ใช่แล้วจริงๆไอ้คำว่าชายและหญิงในกฎหมายของเรามันอาจจะเขียนมาตั้งแต่ไม่รู้กี่สิบปีที่แล้วอะตอนนั้นสังคมมันไม่ใช่แบบนี้
อ่า อ่าเพราะนั้น
พอสังคมมันเปลี่ยนมาก็เปลี่ยนได้
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกเนี่ยมันก็ พี่มองว่าก็ดีที่มีการถกเถียงอันนี้มันคือกระบวนการทางสังคมเพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยกว่ามันจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็ ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรก็มีกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ออกมาต่อต้านเหมือนกันมีคนต่อต้านมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ พี่คิดว่าพอโลกมันเปลี่ยนเนี่ยแล้วส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่เขาไม่ได้คิดแบบเดิมแล้วอะ มันก็เลยกลายเป็นพลัง
ใช่
ที่ใหญ่มาก แล้วก็มากพอที่จะเปลี่ยนแปลง ทำให้นักการเมืองต้องฟังได้
หนูก็เชื่อนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยน แต่อาจจะไม่ใช่แบบ ในเร็วๆนี้อาจจะต้องรอให้คนรุ่น ที่เขากำลังเติบโตเนี่ยขึ้นมามีที่มีทางในสังคมในสภาก่อน
หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องรุ่นด้วยซ้ำไปพี่ว่า พอพูดเราก็เริ่มแก่เนาะพี่รู้สึกว่าอาจจะพูดเป็นว่าแบบความคิดแบบใหม่ๆดีกว่า
อืม
คือแบบโลกมันไม่ได้แบบถูกแช่แข็งอะ
ใช่
มีคนพูดกับพี่นาคนหนึ่งเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยพี่นาเกิดศตวรรษที่19นะ คือพี่มาจากศตวรรษที่แล้วอะ แล้วลิตเติ้ลอยู่ศตวรรษนี้เนี่ยพี่กับลิตเติ้ลอะคนละศตวรรษกันนะถ้าคนที่ศตวรรษที่แล้วอย่างพี่ ที่เกิดมาแบบ 40-50 ปีแล้วเนี่ย ยังเอาความคิดของศตวรรษที่19มาใช้กับศตวรรษที่20อะมันอาจจะไม่ได้แล้วหรือเปล่า
อืม ใช่ไม่ได้แล้วแต่ปัญหาก็คือคนที่มีความคิดแบบศตวรรษที่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีอำนาจในสังคมอยู่ไงพี่นะมันก็เลยยากนิดนึงที่จะเปลี่ยน
แต่ว่า พี่เชื่อว่า มันเป็นกระบวนการแล้วก็พี่ไม่คิดว่าการต่อสู้เรื่องทางความคิดเป็นเรื่องที่เสียหาย
อืม
เราไปโทษคนศตวรรษ19ไม่ได้หรอกเขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าสังคมหล่อหลอมมาแบบนั้นเพราะนั้นพี่ว่าการต่อสู้ทางความคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำต่อเนื่อง ก็คือให้ข้อมูลอธิบายอย่างที่เราคุยกันอยู่แบบเนี้ยไม่ใช่เราไปบอกว่าหัวโบราณ แกไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
เราก็ต้องฟัง
เราต้องฟังใช่เราต้องฟัง คือคนที่เกิดในศตวรรษนี้ก็ต้องพยายามเข้าใจคนศตวรรษที่แล้วว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้
อืม
เหมือนพี่กับพ่อคุยกันเนี่ยบางที อ๋อเราคิดอ๋อ เราจำได้แล้วเพราะว่า ถ้าเราหลับตานึกถึงตอนที่เขาเกิดมาโตมาเนี่ยมันคนละแบบกับเรานะ
อืม
แล้วโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ที่คนในรุ่นศตวรรษที่19อาจจะไม่เก็ตกับคนรุ่นที่20ว่ามันจะเอาอะไรนักหนาวะถูกไหม
อืม
คุยกับพ่อรู้เรื่องปะ
ไม่
เห็นไหม
<laughs> ขัดแย้งแทบทุกเรื่อง <laughs> ตั้งแต่เรื่องงานเรื่องเรียน
ใช่ไหม ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องเลย
ยันปลูกต้นไม้
นั่นแหละแต่ว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละลิตเติ้ลอันนี้พี่พูดในฐานะคนมาจากศตวรรษที่แล้ว เพราะฉะนั้นการต่อสู้ทางความคิดแล้วก็พี่คิดว่าอย่างน้อยไอ้แฮชแท็กนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้คุยกันได้เกิดการถกเถียงกัน
แล้วมันก็ได้เห็นสังคมด้วยนะว่า
ถูก
จริงๆแล้วคนจำนวนเยอะก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้
เอาเข้าจริงสังคมไทยเปิดกว้างเรื่องนี้นะแต่พอมาถึงเรื่องกฎหมายเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าแบบ พี่ว่าส่วนหนึ่งเพราะคนยังไม่เห็นรายละเอียดว่าแบบ ทำไมต้องแต่งงานไม่เก็ต
ไม่เก็ตว่าสำคัญแค่ไหน
ก็อยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันสิยุ่งอะไรอ่ะใช่ไหม แต่พอเข้าใจว่าถ้าเกิดมันมีกรณีอย่างในไต้หวันที่คนถึงกับโดดตึกฆ่าตัวตายเพราะตัดสินใจ แทนคู่ชีวิตไม่ได้ว่าเขาควรจะได้รับการรักษาแบบไหนควรจะมีชีวิตต่อหรือควรจะ การุญยฆาตอะไรเงี้ยมันก็เจ็บปวดนะ
อืม อืมใช่แล้วมันเหมือนว่าแบบอยู่กันมา30 ปีไม่มีความหมายเลยอะ
ใช่แล้วลิตเติ้ลจะแต่งไหม
ไม่แต่ง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแต่งแล้ว
ถ้าแต่งถูกกฎหมายได้จะแต่งวะ
<laughs> ไม่แต่งเพราะถ้าแต่งแล้วจะเลิกยากจะยุ่งยากไหนจะมีเรื่องมรดกไหนจะเรื่องที่ดินบัญชีโอ้ยมันวุ่นวายพี่นา
แปลว่าไอ้การสมรสเพศเดียวกันเนี่ยต่อให้มีกฎหมายออกมามันก็เป็น optional เนาะ
ใช่มันเป็น option มันไม่ใช่ว่า
มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่แบบว่า
มันไม่ได้ว่าออกมาปิ้งแล้วประเทศเราจะกลายเป็น LGBT ทั้งประเทศมันไม่ใช่อย่างนั้น
บางคนก็ไม่ได้อยากแต่งใช่ไหม
ใช่บางคนเขาก็อยากอยู่คนเดียวคือ มันเป็นทางเลือกอะพี่นะมันก็เหมือน คนปกติที่เขาจะแต่งหรือไม่แต่งบางผู้ชายผู้หญิงเขาก็อยู่ด้วยกันปัจจุบันก็ไม่แต่งก็มี ก็ขอให้เกิดขึ้นเร็ว
ค่ะ เอาเนาะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ๆอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ